สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาทำการอบไก่นะคะในหม้อไร้ควันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเอาไก่เข้าไปเลยนะคะนี่เลยนะคะเปิดมานะคะคุณก็เอาไก่เข้าไปเลยนะคะมันจะได้ไหมเนี่ย2อันโอเคค่ะใส่ไปเลยนะจ๊ะเพื่อนๆวันนี้เราก็จะกินไก่กันนะคะแล้วก็ต้มยำที่เรายังมีอยู่นะคะค่ะแล้วก็ใส่ไก่เข้าไปเลยนะคะในหม้อนะคะแล้วก็ใช้ความร้อนอยู่ที่ประมาณ355นะคะแล้วก็เวลาอยู่ที่ประมาณ 25-20 นะคะ355นี่ค่ะ355 15-20 นาทีเราจะลองอยู่ที่ประมาณ15นาทีก่อนนะคะแล้วเราค่อยมาทำใหม่นะคะเพราะว่าเราอยากจะให้ไก่เขาพลิกกลับด้านนะคะเรามาตั้งเลยนะคะ355นะคะประมาณนี้นะคะประมาณนี้นะคะเราก็กดไปที่15นาทีก่อนเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามารอดูนะคะว่าเขาจะสุกแบบไหนแล้วเรามากลับกันนะคะไก่ก็ได้แล้วนะคะเรามาเปิดไก่กันค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะไก่ได้แล้วเดี๋ยวเราจะพลิกไก่ขึ้นมาค่ะเรามาดูซิว่าด้านในได้หรือเปล่าเพราะว่าอันนี้คือข้างหน้าที่เราใส่ไปใช่ไหมคะเราก็มาดูด้านหลังโอเคเราเพิ่มอีกสักนิดนึงนะคะกลับไปแล้วก็เราใส่ไปอีกสัก5นาทีนะคะสัก5นาทีก็ได้แล้วค่ะใส่ไปเลยค่ะ5นาทีแล้วเดี๋ยวมารอชมนะคะเสร็จแล้วค่ะมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างไก่ของเราน่ารับประทานมากๆเลยนะคะคุณก็ถ้าคุณอยากได้แบบกรอบกว่านี้ก็เพิ่มไปอีกก็ได้นะคะแต่ว่าพี่ว่าอันนี้มันน่าจะโอเคแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการผ่าตัดมันเลยนะคะแล้วก็มารับประทานนะคะโอเคนะคะวันนี้ก็ต้องขอตัวไปแล้วนะคะยังไงก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะแล้วก็อยู่รอดปลอดภัยในโควิดนะคะสู้ๆนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเตือนวิดีโอต่อๆไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ